realme X3 SuperZoom Snapdragon แปดห้าห้า Plus หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซูม หกสิบ เท่า สวัสดีค่ะนะคะอยู่กับอ้อมอีกแล้วค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเนี่ยเพิ่งผ่านไปเลยกับงานเปิดตัวสดๆร้อนๆนะของ realme X3 SuperZoom เพิ่งต้องบอกว่านี่ค่ะ เราได้เครื่องจริงเสียงจริงมาแล้วนะคะเราก็จะมารีวิวแกะกล่องเลยต้องบอกว่านะเป็น realme ตัวแบบว่าจัดเต็มมากนะคะหลายๆแบรนด์นี่คืออาจจะต้องมีหนาวกันบ้างนะจะมีสเปคอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ค่ะตัวกล่องเขานะนี่ realme X3 SuperZoom นะนี่นะคะสเปคที่กล่องบอกมาเลยนะนี่เลยทุกคนอย่างที่รู้กัน Snapdragon แปดห้าห้า Plus นะคะตัวนี้หน้าจอนี่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ Ultra Smooth Display นะคะตัวกล้องนะคะตัวนี้เป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะนี่นะคะแล้วก็นี่เลยนะเขาบอกว่าเลยว่า width หกสิบ เท่านะเป็นการซูม หกสิบ เท่าเป็นแบบ SuperZoom ด้วย โอ้โหเนี่ยสเปคไม่ธรรมดานะกล้องหน้านี่เป็น สอง ตัวนะเป็น Dual นะสามสิบสองบวกแปดล้านพิกเซลนะจะงดงามขนาดไหนเราไปกรีดแกะกันเลยนะคะซูมทางช้างเผือกซูมดวงดาวอ่ะคุณนะหกสิบ เท่าหน้าจอนะหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะอันนี้ใครที่แบบว่าเล่นเกมชื่นชอบแน่นอนกับ realme มาแล้วนะคะอันนี้ก็ที่คุณคุ้นเคยกันด้านในก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆ อันนี้ก็เป็นตัวเคสยางนะที่แถมมาให้นะจากทาง realme ตัวเครื่องโอ้โหเดี๋ยวเราค่อยดูเราดูด้านในก่อน ด้านในค่ะนะคะก็ที่คุ้นเคยกันนะคะก็เป็นอะแดปเตอร์กับหัวชาร์จนะคะดูจากสายแล้วตัวนี้น่าจะเป็นเนี่ยอ่า Type C แสดงว่ารุ่นนี้เป็นแบบชาร์จเร็วแน่นอนนะคะซึ่งเขาบอกว่าเขามีชื่อใหม่แล้วนะการชาร์จเร็วนะชื่อว่า Dart Charge นะโอ้โหเป็นการชาร์จเร็วของเขานี่โอ้โห มาที่ตัวเครื่องค่ะต้องบอกว่าใหม่เอี่ยมสดๆร้อนๆมากนะคะเครื่องสวยมากๆทุกคนนี่เลยนะคะโอ้โหนะคะหน้าจอหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะคุณ นี่นะคะด้านหลังนะอ่ะอย่างที่บอกกันนะรุ่นนี้เขาบอกว่าซูมได้หกสิบเท่าเราก็จะได้เห็นเลนส์ซูมด้านหลังตัวนี้นะเดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันกล้องหน้านี่สองกล้องสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันเลยนะสำหรับตัวนี้นะที่ realme เขาเปยสเปคมานะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Snapdragon แปดห้าห้า Plus นะคะก็อันนี้เล่นเกมกันได้สบายๆแล้วก็เป็นตัว ซี พี ยู ตัวใหม่ด้วยที่เพิ่งมาเลยนะคะกับ realme ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะอย่างที่ด้านกล่องเราอ่านมานะคะเขียนได้ชัดเลยตรงนี้เนี่ยเขาให้ตัวในส่วนของ แรมนะคะมาอยู่ที่ สิบสอง แล้วก็ รอมนะมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก โหให้มาเยอะมากเลยนะในส่วนของตัวเครื่องนี่ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นแหละที่เราเจอกันนะคะตรงนี้อ่าช่องสล็อตใส่ซิมก็จะมีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น Type C นะ เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าเป็นชาร์จเร็วแบบ Dart Charge นะคะก็คือชาร์จเนี่ยสามสิบวัตต์เลยนะคุณนะคะแล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะนี่ก็จะเป็นลำโพงนะคะแล้วก็นี่ด้านข้างตัวนี้นะคะตัวปุ่มกดต่างๆนะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่ดีที่สุดที่เขาเลือกใช้นะก็คือ Snapdragon แปดห้าห้า นั่นแหละหน้าจอเนี่ยให้ดูไปค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ทุกคน ให้ดูความรื่นคมชัดของดูหน้าจอ คนดู หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ใครที่เป็นสายเล่นเกมอันนี้รู้ดีอย่างแน่นอนนะ ตัวนี้เนี่ยนะการเล่นการ touch screen นะมันลื่นไหลแล้วก็ดีที่สุดเลยนะ ในตอนนี้เลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาในส่วนของตัวกล้องนะคะอย่างที่บอกกันให้ดูก่อนตัวกล้องนะคะตัวกล้องด้านหลังนะจะมีกล้องมาให้ถึง สี่ ตัวด้วยกัน กล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านนะตัวนี้นะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นกล้องความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวการถ่ายภาพพวกเลนส์วายต่างๆ นั่นแหละที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็บวก แปด ล้านนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้อีก สอง ล้านนะคะตรงนี้ค่ะ โอ้โหนะก็เป็น หกสิบสี่ บวก แปด บวก แปด แล้วก็บวก สอง ล้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์ซูมนะคะบอกว่าซูมได้ถึง หกสิบ เท่า โอ้โห และดูสีที่ให้มาเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้มี สอง สีด้วยกันนะคะ ชื่อว่าสี Arctic White นะคะ ตัวนี้อ่านถ้าเกิดออกเสียงผิดนี่ต้องขออภัยด้วยนะนะตัวนี้เป็น Arctic White นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Glacier Blue นะโอ้โห ออกเสียงยากเหมือนกันนะ เป็นสีน้ำเงินนะ แต่ที่ที่เราได้มาตัวนี้เป็นสีขาวเนาะ สีสันสวยงามมากนะคะ กับตัวเครื่องที่เขาดีไซน์ออกมานะเขาบอกว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ทางช้างเผือกซูมเห็นดวงดาวทุกคนนี่ออกแบบมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือให้มาจัดเต็มมาก หน้าจอนะคะตัวนี้ก็จะเป็น Full เอช ดี Plus อย่างที่บอกกัน refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัวกล้องหน้านะคะตัวหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว โอ้โห ใหญ่นะหน้าจอแนวทะแยงใหญ่มาก หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะคะ กล้องหน้าตัวนี้ค่ะ มี สอง กล้องนะเขาบอกว่าเป็น dual ด้วย เป็นกล้องเอ่อเป็นกล้อง สอง กล้องนะ ตัวนี้กล้องหน้าจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านกับ แปด ล้านพิกเซล โอ้โหนี่นะคะต้องบอกว่าวันนี้เรารีวิวแกะกล่องกับสเปคแบบจัดเต็มมากๆนะคะจากทาง realme X3 SuperZoom นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราลอง test การซูม หกสิบ เท่าของเขาก่อน พอเราเข้ามาในโหมดซูมนี่นะคะทุกคนแล้วก็จะได้เห็นเลยการซูมของเขานะคะก็จะมีตรงนี้เลนส์วายที่เราคุ้นเคยกัน หนึ่ง เท่า สอง เท่า ห้า เท่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็น สิบ เท่า แต่ถ้าเราใช้การซูมนะคะทั่วไปนี่ ก็จะขึ้นเลย หกสิบ เท่าคุณ ซูมเห็นแบบว่าอะไรนะ ดวงดาวทางช้างเผือกที่เขาได้โฆษณากันนะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะขึ้นเลยว่า หกสิบ เท่าด้วยกัน เดี๋ยวเราลองซูมให้ดูนะคะว่า หกสิบ เท่าเนี่ยมันชัดขนาดไหนนะคะเดี๋ยวลองดูเป็นคู่มือด้านหลังทุกคนเนี่ยตัวจิ๋วๆตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองซูมให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราถ่าย หนึ่ง เท่าก่อน อ่านะคะ ตอนนี้เป็น สอง เท่า ห้า เท่า แล้วเราลองซูม หกสิบ เท่าคุณ จิ๋วมาก เดี๋ยวเราให้ดูรูปภาพที่เราถ่ายมา นี่คือ หนึ่ง เท่านะคะ พอซูมเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น ห้า เท่า สิบ เท่าคุณดูนี่เริ่มเริ่มนี่แล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยคือตรงสื่อมันเล็กมากคน มันจนเห็นแบบว่าบาร์โค้ดตรงนี้เลยอะแล้วก็ซูมไปที่ หกสิบ เท่า คือเห็นเป็นเส้นบาร์โค้ดแบบจิ๋วๆตรงนี้เลย โอ้โห หกสิบ เท่านะ แล้วก็ตัวนี้นะเขายังมีโหมดอื่นๆให้เราได้เล่นด้วยนะคะ มีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยนะ ซึ่งโหมดกลางคืนก็สามารถซูมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัววิดีโอนะ มีกันสั่นมาให้ด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดานะนะ กับราคาเท่านี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีนี่เห็นไหมเขาก็จะมีแบบว่าให้เล่นกล้องหลักตรงนี้เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล คมชัดแบบชัดมากทุกคน เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดูคือมันซูมจนเห็นรายละเอียดเลยนะ มันแบบว่าชัดมาก แล้วคือแบบเราแบบซูมรายละเอียดคือมัน เห็นจนแบบเห็นหมดเลยอะนะคะ กับความละเอียดของเขากล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ยังมีโหมดอื่นๆนะคะให้ได้เล่นอีกเยอะแยะมากมาย รวมถึงเขาบอกว่ามีโหมดพิเศษด้วยอ่าเป็นโหมดการถ่ายพวกดวงดาวหรือภาพกลางคืนต่างๆของกล้องหน้าก็ไม่ธรรมดา เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูนะ กับกล้องหน้าของเขานี่นะคะกล้องหน้าความละเอียดของเขานะที่ให้มานะคะสามสิบสอง ล้านพิกเซลบวก แปด ล้าน คือเป็นตัวเลนส์วายนั่นแหละ ทุกคนดูนี่คือรูปที่ได้ โอ้โห เนี่ยนะซูมเห็นเนี่ยแบบว่า เส้นลายผมที่มันงอกขึ้นมาทุกคนนี่โอ้โหมันแบบความละเอียดคมชัดเก็บได้สวยงามและดีมากกล้องหน้านี่คือมันดีงามมากนะคะเห็นจนแบบว่าเก็บรายละเอียดหมดเลยนะคะกับกล้องหน้าของเขานะไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะนะคะวันนี้เอาสเปคแบบว่าเด่นๆมาให้ดูกันนะใครที่อยากจะรู้รายละเอียดคร่าวๆว่าไอ้โหมดการถ่ายกลางคืนซูม หกสิบ เท่าเนี่ยมันแจ่มขนาดไหนนะติดตามกันไว้เลยนะเดี๋ยวอ้อมจะทำวิดีโอรีวิวแบบจัดเต็มให้นะแต่วันนี้ค่ะฝากไว้ด้วยนะกับรุ่นใหม่ของเขา realme X3 SuperZoom ใครที่ได้ดูในส่วนการเปิดตัวแล้ว ชื่นชอบมาก ๆ อยากจะเป็นเจ้าของค่ะ ไปได้เลยนะ ที่หน้าร้าน ITCITY นะ ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ เปิดจอง pre-order แล้วนะคะกับของแถมสุดพิเศษ แล้วได้เจอตัวจริงเสียงจริงของเขาแน่นอนที่หน้าร้าน ITCITY ของเรานั่นเองค่ะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ลาไปก่อนนะ ชื่นชอบแวะกันได้ที่หน้าร้าน ITCITY หรือใครไม่สะดวกค่ะ อย่าลืมนะ เข้าไป pre-order ได้นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ITCITY Online ดอท คอม ของเราลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ